ดูเนื้อกัน ป๊าดอีพ่ออีแม่ นี่ น่ากินมากแม่ ดูฝั่งนี้ไม่มีเนื้อเลยไม่มีเม็ดเลยนี่ อร่อยมาก อันนี้จะเละๆหน่อยเนี่ย แต่พอดีกินไม่เละมาก ดูเม็ด เม็ดคือดี สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะมาปอกทุเรียนด้วยมือเปล่า นี่ หนูนาไม่ได้ถ่ายคลิป ประมาณ10 วัน 11 วันแล้ว หนูนาไป เสริมดั้งมา ยังไม่หายบวมดีเลยยังบวมอยู่นะเพื่อนๆ แต่คือ อยากกินทุเรียน ยังไม่ได้ตัดใหม่เลยด้วยซ้ำไป เดี๋ยวมันมืดไป เราจะมาปอกด้วยมือเปล่าเมื่อวานนี้หนูนาขายทุเรียน ปอกด้วยมือเปล่าเนี่ยแหละเพียวๆเลย ยังไม่หายบวมดีด้วยเพื่อนๆ แต่หนูนาอยากกินทุเรียน นี่ ทุเรียนโลละ150เนื้ออย่างเยอะ เดี๋ยวเรามาปอกกันเลยจ้า ขออนุญาตวางไว้ข้างล่างเถอะ วางข้างล่างก่อน กันไว้ มันสิเหี่ย อ่ะ เมื่อวานนี่ โอ้โห ขายดิบขายดีทุเรียน ต้องมีดคมเท่านั้นเลย ถ้าไม่คมก็คือ จะปอกยากจักหน่อยหนึ่ง นั่งมันก็จะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ถ้าใส่ถุงมือมันไม่ถนัดไง เราต้องเอาแบบนี้ล่ะ น่าจะ ขายทุเรียนให้พี่ชาย อันนี้น่าจะกรอบนอกนุ่มในแล้วเพื่อนๆ ปอกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ แต่ว่าปอกครั้งแรกก็ไม่ใช่หรอกเมื่อวานนี้ขายจน มือเยินเมิดแล้ว ตอนขายคือมาปอกดีแต่ว่า ตอนพอจะถ่ายคลิปนี่มันเป็นไปทั่ว แล้วปอกแล้วเราจะมากิน แล้วเนื้อเยอะมาก เนื้อสวยมาก ว้าว เยลงเยลีนี่แหละ รวมๆกันเนี่ย โอ้เนื้อเยอะมาก เนื้อแน่นๆ เพิ่งเสริมจมูกได้ประมาณ12 อาทิตย์เด้อเพื่อนๆเด้อ มันยังไม่รัดแกนจังหน่อย มันก็จะบวมๆดูแปลกๆลูกตาจังหน่อยเด้อ มันไม่ได้เป็นแบบภูแบบสวยๆมันจะเป็นภูแบบ โคโลเคเล่จังหน่อย ตามมีตามเกิดนะจ๊ะ เพียวๆเลยจ้า ลมแรงมากอ่ะเพื่อนๆสุดยอด อันนี้ถือว่ายุบเยอะมากเลยนะเพื่อนๆ ตรงนี้ยังไม่ยุบดี อันนี้อาจจะเละหน่อย หนัก หนามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพื่อนๆ สุดยอด เจ็บมือ ใส่ถุงมือไม่ถนัดไง เหมือนฝนเลยเนาะ อันนี้อาจจะน่าจะเละเพราะว่ามันเหมือน โอ้ยดีมปัดแมงวันให้หน่อย โอ้ กระดกบับซะหน่อย อันนี้น่าจะสุกเกิน โอ้โห ใจเย็นนะ คลิปนี้ใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะ เพื่อนๆ ลูกนี้เละไม่เละหรอก คือ กำลังกินนั่นแหละ แต่คือหนูนาชอบกินแบบกรอบๆ ไว้คนละฝั่งแล้วกัน ดู หน่วยใหญ่มาก โอ้ แม่งเอ้ย ปอกเหมือนเซียนเนาะ เมื่อวานนี้หนูนาขายให้พี่ชาย โอ้โห หั่นมันเลย เนื้ออย่าว่านะเพื่อนๆ สุดยอด หนูนาจะไว้คนละฝั่งแล้วกันนะ แกะไปกินไป โอ้ยทำไมเพี้ยนไปเบิดเลยวะลูกหน่วยนึง ต้องไปแหลมๆนี่แหละปอกง่าย เดี๋ยวเราจะกินโชว์แล้วนะตอนนี้ สองลูกก็ เดี๋ยว เราจะกินโชว์ แสงมันสะท้อนจักหน่อยด้วยเพื่อนๆด้วย มาเราจะมาชิมเนื้อกัน อันนี้คือ ที่เละ อันนี้กรอบกรอบนอกนุ่มในนี่ มันย้อนแสง มาดูเนื้อกัน อีพ่ออีแม่ นี่ น่ากินมากแม่ เรามาชิมกันก่อน ดูฝั่งนี้ไม่มีเนื้อเลยไม่มีเม็ดเลยนี่ อร่อยมาก เสียงเดียวมันย้อนแสงไปหน่อย อันนี้จะเละๆหน่อยเนี่ย แต่พอดีกินไม่เละมาก แต่หนูนาถูกใจเนี่ย กรอบนอกนุ่มใน แล้วดูเม็ด เม็ดคือดี คลิปมันจะยาวเกินไปเด้อเพื่อนๆมันน่าจะถ่ายกินแค่ซีกนี่ก่อน กินอากาศร้อนๆนี่แหละดี ดูเม็ด บางมาก ผมรุด หนูนาไม่ได้ถ่าย10 วัน 10 กว่าวัน จมูกยังบวมอยู่อยากอาย บวมแบบเหมือนโดนผัวต่อยน่ะ <laughs> นี่ยังไม่ยุบดีนะนี่เพื่อนๆ มันยังเป็นแบบตรงนี้มันยังไม่ยุบไง หลังกล้องหิวแล้ว <laughs> เดี๋ยวหนูนาจะตัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้ะ ช่วงนี้หนูนาก็อาจจะกินปลาร้าไม่ได้ ของม้าของดองยังไม่ได้ เดี๋ยวหนูนาจะหาถ่ายแบบว่าไม่ค่อยกินของดองแล้วกันเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้หนูนาเด้อจ้า หลังจากหายไปหลายมือเหลือเกิน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หนูนาเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า